สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชน อี พี นี้เรานำท่านผู้ชมไปดูเหตุการณ์ความวุ่นวายหน้าโรงเรียนเปรมประชาเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เมื่อช่วงเวลา แปดนาฬิกาของวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแต่เหตุการณ์นี้กลับตรงกันข้าม เมื่อผู้ปกครองของน้องๆที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ประมาณ สองถึงสามร้อย คน โดยการนำของคุณสุดากรกิตินันท์ประธานผู้ปกครอง มาถือป้ายเขียนข้อความขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อให้ผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร ลงมาแก้ไขปัญหาต่างๆ ตั้งแต่ผู้อำนวยการท่านนี้ได้ย้ายเข้ามารับตำแหน่งประมาณ สี่ เดือน การบริหารงานที่ไม่โปร่งใสในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกไม่ควร อาหารกลางวันของเด็กนักเรียน และที่ผู้ปกครองรับไม่ได้สุดๆก็คือการที่รปภ.มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเด็กนักเรียนผู้หญิง โดยท่านผู้อำนวยการไม่ได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบราชการ โดยก่อนหน้านี้นั้นชมรมผู้ปกครอง ได้รวมตัวกันไปเข้าพบมูลนิธิปวีณาเพื่อขอความช่วยเหลือให้ลงมาช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าว และเราไปรับฟังตัวแทนของผู้ปกครองให้สัมภาษณ์กับ นักข่าวหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวว่าอย่างไรบ้างไปรับชมและรับฟัง กันครับ
แต่เราไม่เอาผอโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ดีแต่ผอไม่
อะไรก็ได้ขอขอการพูด
ไม่มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นแน่นอนแต่
กับเหตุการณ์ความวุ่นวายในวันนี้ที่ ผู้ปกครองได้มารวมตัวกันหน้าโรงเรียนเปรมประชาเนี่ยเรื่องมันเป็นยังไงครับ
มันเป็นเรื่องของความทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค่ะ ที่มากันวันนี้นะคะ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ส่อว่าลูกเราไม่ปลอดภัย ทุกคนก็เลยรวมรวมตัวกัน มันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเกิดการเออเหมือนมีการล่วงละเมิด แล้วก็ นักไม่ปกปิด ผู้ปกครองไม่ทราบเรื่องปกปิดกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ ไม่ไม่รู้ว่าเชิงปกปิดหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่รู้เวลาราชการแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องอย่างเงี้ย ผู้ปกครอง ไม่รู้เรื่องเลย แล้วเหมือนกับว่าผลักดันเด็กออกจากโรงเรียน พอผลักดันออก แล้วลูกก็ต้องมาเผชิญความเดือดร้อนอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะแดดก็ร้อนแล้วก็หลาย ๆ อย่างอะค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คือลูกไม่มีความปลอดภัยเลย แล้วเขาก็เลยมองว่า มันมันไม่ใช่แล้วค่ะ มันผิดปกติก็เลยมามามาร้องขอความปลอดภัยของเด็กค่ะ แล้วก็ยังทั้งเรื่องอาหารกลางวันที่เด็กๆกลับไปบอกพ่อแม่ว่าทานไม่ได้ค่ะส่วนหนึ่งผู้ปกครองอยากได้เร็วกว่านี้นะคะ อยากได้แบบว่าตัดสินได้เร็วกว่านี้ รู้ผลเร็วกว่านี้ คือผู้ปกครองทุกคนคือพูดเป็นคำเดียวกันหมดว่าคือไม่เอาผอคนนี้ค่ะ ฝากผู้ฝากท่านผู้ว่าชัชชาติช่วยด้วยนะคะ คือพวกเราไม่ผู้ปกครองทุกคนไม่ไม่เอาผอคนนี้ค่ะ เพราะว่าด้วยพฤติกรรมหลาย ๆ อย่าง และการกระทำหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ใช่ว่าผู้ปกครองไม่พอใจแล้วไม่เอานะคะ ทุกอย่างมีเหตุและผลค่ะ